บันทึกประสบการณ์เมื่อหลานฟันหักจนต้องไปหาหมอฟันที่ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ พระเอกหลักของเรื่องก็คือเจ้าตัวจิ๋วนี่เลยค่ะ นี่คือหลานเราเอง หลานเราชื่อปาวาน อายุ 3 ขวบกำลังจะ 4 ขวบ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พี่ชายพาหลานมาเที่ยวที่บ้านเราที่ฮอกไกโด แต่จู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นั่นก็คือ1คืนก่อนที่พี่ชายกับพี่สะใภ้เราจะกลับ หลานชายเราล้มหน้ากระแทกพื้นจนฟันหน้าหัก คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ดูสิยังมีร่องรอยหลักฐานอยู่เลย อันนี้ก็คือหลังจากที่หลานล้มแล้ว แล้วก็พยายามชวนหลานเล่นให้ลืมความเจ็บ พี่ชายเรากับพี่สะใภ้นิ่งมาก ส่วนเรากับแม่เรานี่แพนิคไปแล้ว ตอนนั้นก็คือสับสนมากค่ะ เพราะแผนเดิมเนี่ยพี่ชายกับพี่สะใภ้เราจะต้องกลับไทยก่อน ส่วนปาวานกับแม่จะอยู่ต่ออีก4คืน สถานการณ์ก็คือเครียดมาก ใจเราคืออยากให้หลานกลับพร้อมกับพี่ชายเลย จะได้กลับไปรักษาที่ไทย เพราะเมืองที่เราอยู่มันเป็นเมืองชนบทมากๆ ยังไงกลับไปรักษาไทยก็ดีกว่า แต่ปรากฏว่าพอเช็คตั๋วเครื่องบินแล้ว ไฟที่พี่เราจะกลับมันเต็ม เพราะฉะนั้นก็ต้องพาหลานไปขึ้นสายการบินอื่น จะให้แม่ไปกับหลาน2คนก็กระไรอยู่ ปัญหามันก็เลยวนๆแล้วแก้ไม่หาย จนสุดท้ายเราก็ปรึกษากันว่าเอาตามแบบเดิมเถอะ เพราะตั๋วเครื่องบินกับโรงแรมอะไรต่างๆก็จองเอาไว้หมดแล้ว แล้วช่วงเวลา4คืนที่พี่กับพี่สะใภ้เราไม่อยู่ คือมันโคตรทรมานมากทุกคน เพราะเรามีแผนจะกลับไทยหลังจากนี้1อาทิตย์ เราก็เลยต้องรีบเคลียร์งาน ส่วนแม่ก็ต้องช่วยเรารีบเคลียร์บ้าน เพราะเราจะต้องย้ายบ้านแล้ว แต่พอหลานมาเจ็บป่วยแบบนี้ก็ต้องอยู่ดูแลหลานด้วยต้องดูแลให้กินข้าวกินยากินน้ำ แล้วก็ต้องคอยชวนหลานเล่นนู่นเล่นนี่เพื่อไม่ให้หลานติดจอ จริงๆแล้วปาวานเป็นเด็กไม่ติดจอเลยนะคะ แค่มีรถอะไรก็ได้ให้ถ่ายเล่นปาวานก็อยู่ได้ทั้งวันแล้ว แต่หลังจากที่ล้มจนฟันหัก เราก็ตามใจปาวานกันมากๆ อยากกินอะไรก็ให้กิน อยากได้ของเล่นอะไรก็ได้ แถมถ้าอยากดูการ์ตูนก็จะเปิดให้ดูไปเลยช่ำๆ ผลปรากฏว่าหลานเรากลายเป็นเด็กติดจอ แล้วก็เอาแต่ใจมากๆ คือไม่ยอมทำอะไรเลยนอกจากดูการ์ตูน ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมอาบน้ำ ไม่ยอมไปเล่นอะไรเลย เราก็เลยต้องหักดิบปิดการ์ตูนแล้วก็ปล่อยให้ร้องไห้ไปเลย หยุดอาละวาดเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นด้วยกัน พอใช้วิธีนี้ปรากฏว่าก็เริ่มดีขึ้นค่ะ นี่เราซื้อขนมของเล่นมาเล่นกับหลาน อันนี้คุ้มค่ามาก คือหลานชอบเลย เขาจะเป็นเซตให้เราทำขนมเอง แล้วก็สามารถกินได้จริงๆ การจะเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยเนาะ ยิ่งหลานมาอยู่ในการเจ็บที่ต่างประเทศแบบนี้เนี่ยทรมานมากค่ะ ไม่ใช่ทรมานแค่เด็กนะ ทรมานผู้ใหญ่ด้วย นี่ขนาดเราแบ่งไปทำงานบ้างดูหลานบ้างยังเหนื่อยขนาดนี้ เราว่าแม่เราเหนื่อยกว่าจริงๆมันมีอีกหลายเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ถ่ายมาเฉยๆ อันนี้คือเป็นวิดีโอของหลานตอนสงบ แต่ถึงตอนลบมันก็สู้เราขาดใจเหมือนกัน
はい、上手できてるよ。
โอ้เก่ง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 ปาวานเก่งมากครับ
อันนี้ก็คือ part ที่เราพาหลานมาหาหมอแล้ว จริงๆอยากจะเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้ทุกเหตุการณ์เลยนะคะ แต่ว่าพอตอนมาเจอเหตุการณ์จริงเนี่ยมันชุลมุนมาก อันนี้แม่เป็นคนถ่ายให้ค่ะ เราไม่ค่อยกล้าถ่ายเลย กลัวหลานจะอาละวาด คือเราพยายามป้อนยาหลานที่เอามาจากไทยด้วย มันก็ช่วยแก้ปวดได้ในระดับหนึ่งแต่เรากลัวว่าจะเกิดการอักเสบ ก็เลยคิดว่าจะไปหาหมอก่อนที่จะกลับไทยสักหน่อยดีกว่า แต่การเข้าถึงหมอในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยากซะเหลือเกิน ตัวเราเองก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเด็กเลย เราเลยแชทไปถามกลุ่มแม่บ้านญี่ปุ่นที่อยู่ในเมือง เขาก็ให้รายชื่อคลินิกทำฟันที่รับรักษาเด็กแถวๆรอบเมืองนี้มาหลายที่ แล้วด้วยความที่เราไม่ได้จองไว้ก่อน เราก็เลยต้องเสี่ยงด้วยการตื่นแล้วก็แต่งตัวมาแต่เช้า แล้วก็ไล่โทรหาคลินิกที่ไหนรับก็ค่อยตรงมาเลย และคลินิกนี้เป็นคลินิกที่3ที่เราติดต่อมา นี่ตอนโทรศัพท์หาคลินิกแล้วก็นึกถึงศาลเจ้าแถวบ้านเลยนะ คิดว่าขอแค่ให้มีสักที่นึงเถอะที่รับเรา คลินิกที่รับเรานี้อยู่ที่เมืองนุมาตะ ใช้เวลาขับรถจากบ้านเราไปประมาณ 15-20 นาที แล้ววันนั้นฝนตกหนักมาก นี่ไม่ได้ถ่ายมานะ อย่างกับวันวิปโยค หลานเรากลัวหมอมากๆ อันนี้ที่หลอกมาได้ก็คือเราหลอกว่ามีพี่สาวพี่ชายญี่ปุ่นเขาอยากเจอ มาถึงก็โชว์พาสปอร์ตให้เขาดู แล้วก็กรอกประวัติ แล้วก็มีให้เขียนชื่อเล่น พร้อมกับบอกด้วยว่าเด็กอาละวาดไหม เราเขียนไปเลยว่าอาละวาด เพราะว่าตอนอยู่บ้านมันอาละวาดจริงๆ ทั้งหมอและพยาบาลเขาจะพยายามเรียกชื่อเล่นเด็ก เพื่อให้เด็กรู้สึกคุ้นเคย อย่างของปาวานเขาก็จะเรียกปุดาวานคุงอย่างเงี้ย น่ารักดี เด็กมันเลยไม่กลัวมั้ง ตอนแรกเขาจะจับเด็กถ่ายฟิล์มอย่างที่เห็น เสร็จแล้วก็พามานั่งดูฟิล์ม ผลการเอ็กซเรย์ของปาวานก็คือ ฟันข้างหน้าซี่หนึ่งหัก ส่วนอีกซี่หนึ่งก็โยกหนักมาก วิธีการรักษามีอยู่ 2 แบบ 1 ก็คือถอนไปเลย 2 คือรักษารากฟัน แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็คือไม่สามารถรักษาเสร็จได้ภายในครั้งเดียว หมอเลยแนะนำให้กินยาแก้ปวดแก้อักเสบ จากนั้นค่อยไปรักษาที่ไทยต่อ พอทำการรักษาเสร็จ ทางคลินิกก็จะให้เหรียญมาเหรียญหนึ่งเพื่อให้เด็กมาหยอดกาชาปองตรงนี้ จากนั้นก็มาทำการจ่ายค่ารักษา เราหมดค่ารักษาไปประมาณ10,000กว่าเยน ตกเป็นเงินไทยประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วก็เก็บบิลไว้ ค่อยเอามาเบิกกับประกันที่ไทยทีหลัง พอผ่านมือหมอแล้วพวกเราก็ค่อยโล่งใจหน่อย อย่างน้อยให้หมอได้ดูแผล แล้วก็ได้ยาจากหมอมาด้วย แต่คลินิกนั้นเขามีแต่ยาผู้ใหญ่ เลยได้มาเป็นยาเม็ด หลานก็กินไม่เป็นอีก เลยต้องเอายาเม็ดไปละลายน้ำแล้วก็ผสมนู่นผสมนี่ให้หลานกินเอา บอกเลยว่าโคตรจะเหนื่อย กว่าจะกินยาหมดไปได้แต่ละมื้อ ต้องทั้งหลอก ทั้งด่า ทั้งขู่ ทั้งชม คืองัดมาหมดทุกกลเม็ดแล้วอ่ะ อันนี้คือหลังจากกลับมาจากคลินิก เรากับแม่ก็มาช่วยกันแกะมุ้งลวดออก เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาว แล้วหิมะก็จะตก ใครที่ตามเพจเราก็น่าจะเห็นนะคะ ว่าหิมะบ้านเรามันสูงมากๆ คือตกท่วมหลังคาเลยอะเลยต้องแกะมุ้งลวดเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของ ไม่อย่างนั้นมุ้งลวดเราจะแหก ค่อยเอากลับออกมาใช้อีกทีในปีหน้า ช่วงที่หิมะละลายแล้ว และในปัจจุบันนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หลานเราหายเรียบร้อยแล้ว กลับมารักษาที่ไทยค่ะ ก็คือให้พี่ชายเราจองคิวหมอเอาไว้เลย พอเดินทางไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บจะได้ทำการรักษาทันที ในระหว่างนั้นก็ประคองอาการด้วยการให้กินข้าวกินยาตามที่หมอสั่ง กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันคือลำบากจริงๆ นี่ขนาดหลานเราถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะทำให้เรากลัวการมีลูกไปเลยค่ะ นี่พอมาถึงเชียงใหม่แล้วก็พาหลานไปหาหมอ หมอก็ทำการจับถอนเลย และแน่นอนค่ะว่ากรีดร้องหนักมาก นี่พอถอนฟันเสร็จทางโรงพยาบาลเขาก็ให้รางวัลมาด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาไปกินของโปรด นี่ค่ะ ของโปรดปาวาน อะไรก็ได้ที่หวานๆ นี่เลย เครปเด็กน้อย และทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ปาวานหายดีเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมาเป็นเด็กสดใสร่าเริงแล้ว แต่แค่ฟันหน้าหายไป2ซี่ ภาษาเหนือเรียกว่าเขี้ยวว่าวส่วนเรานั้นพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแก่ลงไปอีก 20 ปีค่ะ